ประสบการณ์เช่าอยู่ สิบสอง ปี ใครชอบเช่าต้องดูให้จบนะเว้ย จากตัวนี้เลยแม่เจ้ไม่ให้เลี้ยงก็เลยต้องเหตุมาอยู่ห้องเช่า จัดเต็มเลยจ้าห้องใหญ่เฟอร์นิเจอร์ครบแอร์ต้องมีติดถนนใหญ่โดนไป สามพันเจ็ดร้อย แต่ค่าไฟโดนไป หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนจะย้ายไปอีกที่หนึ่งเพราะทนจ่ายค่าไฟไม่ไหว เอาห้องที่มันเล็กลงถึงจะอยู่ในซอยแต่ก็เหลือแค่ สามพันห้าร้อย เองเจ๊อยู่ไปอีกสามปีก่อนตกงานแล้วมาทำงานในหน้าอสังหานี่แหละ เลยยกฐานะตัวเองไปเช่าคอนโดชานเมืองเดือนละ เจ็ดพัน มีฟิตเนสสระว่ายน้ำแต่สุดท้ายเจ๊ก็ไม่ได้ใช้เลยว่ะ อยู่ไปสองปีแล้วก็ย้ายไปอยู่คอนโดใกล้รถไฟฟ้าเพียงสามร้อยเมตรเอง มีแม็กแวลูใต้ตึกส่วนกลางอะไรแต่กูก็ไม่ใช้เหมือนเดิม จนมาเจอโควิดจิตตกกลัวตายเลยย้ายไปอยู่บ้านเช่าเดือนละหมื่นประหยัดเดือนละ สองพัน ปีละ สองหมื่นสี่ แต่กูต้องจ่ายค่านู่นค่านี่อีกไปเป็นแสน อยู่ได้กับสามปีก่อนจะมาทบทวนตัวเองว่าตลอดชีวิตการทำงาน ยี่สิบ ปีกูได้อะไรบ้าง เงินที่กูเอาหยาดเหงื่อแรงงานเอาความรู้เอาเวลาไปแลกมาตลอดทั้งชีวิตอะแม่งไปอยู่ในค่าเช่าอ่ะมึง ค่าเช่าที่กูจ่ายแล้วแม่งก็ไม่มีวันเป็นของกูเลยเว้ย นี่บ้านหลังนี้กูผ่อนเดือนละสองหมื่นกว่า ไม่สะดวกสบายอยู่ชานเมืองไม่มีดีเหี้ยอะไรเลย แต่สุดท้ายบ้านหลังนี้จะเป็นของกู
อยากให้เรื่องราวของเจ้เป็นข้อคิดสำหรับทุกคน อยากให้เจ้ช่วยอะไรทักมาเจ้อยู่วงการนี้มาเกือบสิบปีละ